สวัสดีครับ ผมยุทธการเบญชา นักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wealth for Health Hero วันนี้ผมมี สาม เป้าหมายทางการเงินที่คนวัย สามสิบ อัพควรมีก่อนอายุ สี่สิบ เพราะนั่นคือช่วงที่โอกาสและความเสี่ยงเดินเข้ามาหาพร้อมๆกันครับ วัยนี้บางคนเพิ่งแต่งงาน บางคนเริ่มมีลูก บางคนต้องดูแลพ่อแม่ แต่เกือบทุกคนครับ เริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยแล้ว อยากมั่นคงสักที แล้วมีเป้าหมายทางการเงินอะไรล่ะ ที่วัยนี้จำเป็นต้องมีให้ได้ก่อนอายุ สี่สิบ เป้าหมายที่ หนึ่ง มีเงินสำรองฉุกเฉินให้ได้อย่างน้อย หก เท่าของรายจ่ายต่อเดือนครับ เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ในชีวิต จะตกงาน เจ็บป่วย หรือธุรกิจสะดุด ถ้ามีเงินก้อนนี้ เราไม่จำเป็นต้องแบกหน้าไปขอความช่วยเหลือใครครับ และที่สำคัญมันคือเกราะป้องกันความเครียดของตัวเราและครอบครัวครับผม เป้าหมายที่สอง มีระบบป้องกันความเสี่ยงให้ครบด้านครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิต ประกันสุขภาพ และประกันอุบัติเหตุ คนวัย สามสิบ อัพ ความเสี่ยงเริ่มใกล้ตัวนะครับ การไม่มีประกันไม่ใช่การประหยัดเลยนะครับ แต่คือการเอาอนาคตของตัวเองและครอบครัวไปเสี่ยง จ่ายปีละไม่กี่หมื่น ป้องกันความเสียหายได้หลักล้านเลยนะครับ เป้าหมายที่ สาม เริ่มลงทุนเพื่อวัยเกษียณทันทีครับ เป้าหมายลงทุนอย่างน้อย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ครับ อย่ารอให้พร้อมก่อนแล้วค่อยลงทุน เพราะการลงทุนต้องใช้เวลาไม่ใช่แค่เงินครับ ใครเริ่มก่อนเท่ากับได้เปรียบ แม้จะลงทุนน้อย แต่ถ้าลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์จะยิ่งใหญ่ในระยะยาวครับ ลองเช็คดูนะครับว่าคุณมีครบทั้งสามเป้าหมายนี้หรือยัง ถ้ายังอย่ากังวลไปเลยครับ เริ่มตั้งเป้าหมายและลงมือทำทีละก้าว คุณจะมีความมั่นคงก่อนอายุ สี่สิบ แน่นอนครับผม สำหรับคนที่อายุเกิน สี่สิบ แล้ว และยังไม่มีเป้าหมายเลย ยังไม่สายครับ เริ่มต้นช้าดีกว่าไม่เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นวันนี้ทันทีครับ เพื่อเป้าหมายที่มั่นคงในอนาคตครับ สำหรับใครที่ต้องการให้ผมช่วยวางแผนและตั้งเป้าหมายการเงินให้ ทักมาที่เพจ Facebook สุขภาพการเงินสำหรับคนสุขภาพได้เลยครับ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ทันทีเลยครับ ถ้าคลิปนี้ฟังแล้วได้ประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่อง Wealth for Health Hero ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายและสุขภาพการเงินที่แข็งแรงครับผม สวัสดีครับ